สบายดีสบายดีทุกทุกท่านเนาะ,ะเดินละบุได้เห็ุคลิปลงเนาะเ <im itation> พราะว่าบ่วเห็นผู้ใดคอมเมนต์มาเลยเนาะวันนี้จะมาเห็ุคลิปหรือว่ามาประกาศเนาะหับสมัครตัวแทนหรือว่าคนที่ว่าตั้งใจอยากเห็ดอยากสร้างทีมอยากหูว้วิธีสร้างทีมเนาใดเห็ดเนาใดวิธีทำความเข้าใจในระบบมีเนาใดเนาะ จะไม่อนีจะมาเปิดหับสมัครเนาะเปิดหับสมัครถ้าผู้ใดสนใจแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เนาะคอมเมนต์มาได้เดียวหรือว่าถ้าว่าสนใจก็สอบถามทาง Facebook นี่เลยเนาะยูนฟ c e บุ๊กตัวนี้เลยเนาะสมคิด B h s นี่เนาะ,ะซึ่งจะหับเพียงห้าคนเท่านั้นเนาะผู้ใดที่มาก,ก่อนกับไลก่อนเนาะเพมาซากบอดเนาะเธอนี้เธอหนาจ,จังเข้าทีมเนาะ ซึ่งโบต้องย่านว่าตัวเองบบมีประสบการณ์เนาะมาสร้างทีมนี่บบมีประสบการณ์บบมีความหู้ย่านหรือว่าย่าน,น,นอ,อาจะเดบุไรเนาะเขามีกุ้มมีคอสสอนให้เนาะว่าจะเป็นการสอนสร้างเพจบบสอนสร้างคอนเทนต์สอนเกี่ยวกับระบบสอนเกี่ยวกับการกดสอบ การกดซสอบคืออย่างก็คือการกดซ่อมนะสมมุติว่าเฮาเป็นตัวแทนไปแล้วแล้วมันจะมีอ่าอ่ามันจะมีบล็อกหรือว่ามันจะมีฟังก์ชันขึ้นมาให้เฮากดสอบว่าพาแเมนลูกทีมเฮาแท้หรือบบแมนลูกทีมเฮาเนาะเฮาสามารถกดสอบหรือว่าสามารถควบคุมมันได้ในระบบขนาดถ้าว่าเฮาซื้อตัวแทนหนึ่งร้อยเหรียญไปแล้วขนาดอ่าแล้วก็สอนอัพเลเวลอีกเนาะสอนอัพเลเวลแล้วก็สอน ดูแลหักษาเลเวลเนาะเวลาเขาอัพเลเวลไปแล้วนะถ้าว่าเขาโบดูแลหักษามันมันก็จะช่องจะไหนว่ามันดรอปลงเนาะถ้าเขาโบอคทีฟ e ันนะี่ยมันก็จะดรอปลงเนาะเจ็ดก็คือ,อส,ส่้นงรายเดือนเจ็ดซันเนาะตัวนี้เขาจะบอกอธิบายเนาะคือคือเขาจะอธิบายอยู่ในกลุ่มหรือว่าอยู่ในคอร์สโจทที่ว่าห้าคนที่ว่าจะเข้ามาสมัครนำเนะาะ รับสุดเพอห5คนเท่านั้นเด้อย้ำห้าคนเท่านั้นเด้ออ่าสำหรับผู้ใดที่สนใจก็อย่าลืมอ่ะทักมาเด้อทักมาได้ทักมาทางอ่าอินบอ็อกซ์หรือว่าคอมเมนต์ก็ได้เดี๋ยวหรือว่าคอมเมนต์ฟา,กากร์กเบอร์ก็ได้เดี๋ยวค่อยจะไปอ่าโรคอมเมนต์โรโรโรอ่าไปไปตอบเนาะทุกอันเนาะไปสั่หาทุกคนเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า อย่าก่อนไปก็อย่าลืมอ่ะกดไลค์กด Subscribe ให้แน่นา่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้ออ่าบ๊ายบาย